ค่ะสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะก็สารนาถ ล้อบุญศรีนิยมนะคะเป็น ประธานหลักสูตร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สารสนเทศศาสตร์ชีวเวชและสุขภาพนะคะหรือว่า Biomedical and Health Informatics นะคะซึ่งเราเป็นหลักสูตรออนไลน์เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเรา ผ่านมายังไงบ้างนะคะในการที่เราวางแผนจะทำบทเรียนออนไลน์แต่ว่าเข้าใจว่าจะมีอาจารย์ท่านอื่นหรือมีซีรีส์ของของการอบรมที่เกี่ยวกับเรื่องการทำสื่อยังไงให้น่าสนใจใช่ไหมคะก็จะไม่ได้พูดในวันนี้นะคะวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับว่าเราจะเริ่มต้นยังไงแล้วเราจะเปลี่ยนคอนเทนต์ที่เป็นในมคอสามที่เป็น traditional ที่เราเคยสอนกันอยู่เนี่ยค่ะให้มาเป็นบทเรียนออนไลน์แบบแท้จริงเนี่ยเราเราทำกันยังไงแบบนั้นมากกว่านะคะซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่อาจารย์จะต้องทำคนเดียวหมายถึงว่าเป็นงานของอาจารย์คนอื่นทำแทนไม่ได้นะคะส่วนเรื่องอื่นเรื่องการทำสื่อทำอินโฟกราฟิกเนี่ยเราจะมีคนอื่นช่วยได้แต่ว่าเรื่องคอนเทนต์เนี่ยยังไงก็ยังเป็นหน้าที่ของอาจารย์เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของอาจารย์โดยตรงก็จะมาแชร์ตรงส่วนนี้นะคะค่ะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของหลักสูตรนะคะถ้าเกิดว่าอาจารย์ท่านใดสนใจจะเข้าไปดูรายละเอียดนะคะอันนี้เป็นเป็นหลักสูตรของเรา Biomedical and Health Informatics Program นะคะก็จะมาอยู่ใน ชื่อ ยู อาร์ แอล อันนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ยู แดช อินฟอร์แมติกส์ ดอท โอ อาร์ จี นะคะตอนแรกเนี่ยเราจะเอารายวิชาของเราเนี่ยลงใน เอ็ม ยู เอ็กซ์ นะคะของมหิดลแต่ก็มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยสุดท้ายเราก็แก้ปัญหาโดยการที่เราทำแพลตฟอร์ม learning system ของเราเองนะคะก็จะอยู่ในเว็บ อัน ยู อาร์ แอล อันนี้นะคะซึ่งหลักสูตร Biomedical and Health Informatics เนี่ยค่ะก็จะมีจริงๆเนี่ยก็มีสองหลักสูตรใหญ่ๆอยู่ข้างในนะคะเป็น Master Degree เป็น Master of Science นะคะแล้วก็เป็น Graduate Diploma นะคะอีกข้อดีหนึ่งที่เราทำหลักสูตรออนไลน์ก็คือเราสามารถที่จะทำเอาออนไลน์คอร์สเนี่ยค่ะจัดเป็น short course นะคะแล้วก็ให้เป็น Certificate Non Degree ซึ่งเข้าไปอยู่ใน แมป C ของของบัณฑิตนะคะก็นักศึกษาสามารถคนที่ยังไม่อยากจะเป็นลงทะเบียนเป็นนักศึกษาเนี่ยก็สามารถมาเก็บเรียนเก็บเครดิตใน Certificate Program ของเราได้นะคะแล้วก็เก็บสะสมไปแล้วก็สามารถที่เมื่อสมัครเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำเอาเครดิตอันนี้ค่ะถ่ายโอนมาเพื่อที่จะ เก็บรวบรวมเครดิตเพื่อที่จะสอบจบเป็นปริญญาโทหรือว่า graduate diploma ได้นะคะ journey ของหลักสูตรเราเนี่ยค่อนข้างยาวนานนิดนึงนะคะก็เริ่มตั้งแต่ปีจริงๆเนี่ยหลักสูตรของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะคะจริงๆก่อนหน้านี้แล้วล่ะเพราะว่าเราวางแผนเขียน curriculum เนื่องจากว่าสาขานี้ยังเป็นสาขาใหม่สาขาขาดแคลนแล้วทางคณะเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ยค่ะเราได้รับทุนสนับสนุนมาจาก Rockefeller Foundation นะคะเพื่อที่จะสร้างบุคลากรทางด้าน Biomedical and Health Informatics นะคะตอนนั้นเราก็เชิญอาจารย์ expert จากหลายๆที่นะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยกันร่าง curriculum นะคะแล้วก็หลักสูตรได้รับการอนุมัติเนี่ยในปี สองพันสิบสอง นะคะแล้วเราก็เปิดการเรียนเนี่ยรุ่นแรกในปี สองพันสิบสาม เราเปิดไปสามปีค่ะช่วงสามปีนี้เนี่ยเรามีเราได้รับทุนสนับสนุนจาก Rockefeller Foundation ที่จะให้เป็น scholarship ให้กับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะมีนักเรียนจากหลายๆประเทศที่เข้ามาศึกษาในในหลักสูตรของเรานะคะส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนสามรุ่นแรกเนี่ยค่ะจริงๆเนี่ยเป็นนักเรียนต่างชาติซะส่วนใหญ่เลยมีนักเรียนไทยน้อยมากเราก็ พอเราเปิดไปสักพักเนี่ยเราก็เริ่มวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเกิดปัญหาอะไรกับหลักสูตรเรานะคะนักนักเรียนไทยน้อยมากนะคะหรือว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุนสนับสนุนเนี่ยบางคนจ่ายด้วยตัวเองมานะคะแต่ก็ยังมีจำนวนไม่มากแล้วเราก็เคยมีประสบปัญหาที่นักเรียนเนี่ยแม้ว่าเราจะให้ทุนเป็น partial scholarship เนี่ยแต่เขาก็ไม่สามารถมาเรียนได้นะคะ หนึ่งก็คือเรื่องเวลาเพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรในสาขาสารสนเทศศาสตร์เนี่ยค่ะจะยังขาดแคลนอยู่เพราะฉะนั้นการจะลาเรียนเนี่ยก็จะลำบากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาต่างชาติเนี่ยถึงแม้ว่าเราให้ partial scholarship อย่างเช่นเราให้ waive tuition เนี่ยค่ะเขาก็ยังต้องหนึ่งเสียเวลาต้องมาเรียนกับเราลางานมาแล้วก็ต้องมีค่า living expense อีกต่างๆเนี่ยนะคะทำให้ก็จะมีอุปสรรคในการเรียนเราก็วิเคราะห์ส่วนนักเรียนไทยเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องลาเรียนนะคะเราก็มองดูว่าเอ๊ะ ถ้าเราเปิดเป็นแบบ in class ต่อไปเนี่ยนักเรียนเราอาจจะเราอาจจะไม่ได้เข้าถึง target group เราซะทีเดียวทั้งหมดนะคะก็ยังมีคนบางส่วนที่อยากมาเรียนแต่ว่ามีอุปสรรคต่างๆที่เคยที่กล่าวไว้แล้วนะคะตอนปี สองพันสิบหก เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจอะค่ะคุยกันในกรรมการหลักสูตรว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงหลักสูตรของเรานะคะโดยที่เราจะปรับปรุงเป็นแบบออนไลน์เลยนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็ กี่ปีละสี่ปีมาแล้วนะคะก็ตอนนั้นก็ได้รับความสนับสนุนจากกรรมการหลักสูตรทุกคนนะคะแล้วก็อาจารย์ที่ที่อยู่ในโปรแกรมนะคะส่วนใหญ่ก็ก็คือทุกคนเห็นด้วยที่เราจะปรับปรุงเป็นหลักสูตรออนไลน์ตอนนั้นเราก็ตัดสินใจปิดเลยค่ะปิดหลักสูตรไม่ได้ปิดหลักสูตรคือหยุดรับการหยุดรับนักศึกษานะคะปิดรับนักศึกษาแล้วก็ปรับปรุงมคอด้วยแล้วก็ปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอนด้วยนะคะ เราก็ตั้งทีมพัฒนาหลักสูตรออนไลน์นะคะได้มีการไป ประชุมกับทางบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ ทางบัณฑิตวิทยาลัยนี่ก็ช่วยช่วยเหลืออย่างมากนะคะ ก็ ช่วงแรกๆเนี่ยก็ไปประชุมกับทางบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยทุกเดือน เพราะว่าทางบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยจะมีเชิญผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่จะให้คำปรึกษาในด้านการปรับคอนเทนต์รูปแบบการเรียนให้มาเป็นแบบออนไลน์นะคะ ก็ได้เรียนรู้ขึ้น เยอะในเรื่องของการทำทำหลักสูตรออนไลน์นะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีอาจารย์ สาม ท่านนะคะ รวมทั้งตัวเองด้วยเนี่ยไปอบรมพัฒนาเป็นบทเรียนออนไลน์ของ เอ็ม ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ห่างไปก็ช่วงนั้นก็เริ่มทำกันมาค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะคะ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนมคอสามที่เป็นแบบห้องเรียนนะคะ ให้เป็นแบบ ออนไลน์เป็นโมดูล เดี๋ยวจะเล่าว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ แต่ก็งูงูปลาปลาไปแล้วก็ trial and error ไปเรื่อยๆนะคะ จนคิดว่าเราพร้อมแล้ว ก็ใช้เวลาจริงๆเราตั้งใจไว้ สอง ปีในการปิดรับนักศึกษาเพื่อที่จะปรับปรุงเป็นหลักสูตรออนไลน์นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยืดไป สาม ปีนะคะ ก็สุดท้ายก็มาเปิดจริงเนี่ยตอนปีการศึกษา ที่แล้วนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็มคอสองก็ปรับปรุงด้วยนะคะ ให้เข้ากับรูปแบบออนไลน์นะคะ มีปัญหาทางเทคนิคนิดนึง เราก็สร้างแพลตฟอร์มของเรานะคะ ที่เป็นที่ที่ให้ให้ ยู อาร์ แอล ที่ให้ให้ดูข้างต้นนะคะ แล้วก็เราเริ่มเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยตอนเดือนกันยา สองพันสิบเก้า จริงๆก็ก่อนโควิดมา คือตอนทำออนไลน์เนี่ยไม่ได้วางแผนที่จะต้อนรับโควิดเลยนะคะ เผอิญ ก็มีโควิดมา เพราะฉะนั้นหลักสูตรช่วงโควิดเนี่ยหลักสูตรเราก็ยังดำเนินการได้ตามปกตินะคะ ก็ไม่มีปัญหาที่จะต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอน เพราะว่าเป็นเป็นออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดรับนักศึกษาปีการศึกษาหน้านะคะ ก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็แก้ปัญหาไปตามหน้างานนะคะ อันนี้ สองคนก็คือที่บอกอะค่ะ บี เอช ไอ เนี่ยจะมีทั้ง Master Degree แล้วก็ Graduate Diploma นะคะ อาจารย์วิริชดาปานงามจะเป็น Program Director ของ Graduate Diploma นะคะ ก็ทำงานร่วมกัน อันนี้เป็นห้องสตูดิโอที่ของทางคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนนะคะ ก็ผู้บริหารของคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนเนี่ยค่อนข้างเห็นความสำคัญ แล้วก็เห็นเราตั้งใจจริงที่จะทำหลักสูตรออนไลน์ให้มันเกิดขึ้นที่เป็นแบบ full ออนไลน์นะคะ เราก็คุยกับผู้บริหารมาตลอดว่าเราทำสื่อวิดีโอออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ไม่ ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องเรื่องอุปกรณ์นะคะ ทางคณะเวชศาสตร์เขตร้อนก็ทางผู้บริหารก็กรุณาทำห้องสตูดิโอให้ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าจะไปทำสื่อวิดีโอก็จะมีความสะดวกมากขึ้นนะคะสำหรับอาจารย์ก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเซตไฟเซตไมโครโฟนเสียงต่างๆนะคะ ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างคอร์สที่เราเปิดเป็นออนไลน์นะคะ ก็ทั้งหลักสูตรเนี่ยก็จะมีมี สิบเก้า คอร์สที่เราจะต้องทำเป็นเป็น full ออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็เปิดสอนไปทั้งหมด สิบสอง รายวิชาแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีก ที่เหลือเป็นรายวิชาของเทอมสอง ก็นักเรียนของปีหนึ่งเนี่ยก็จะไปเรียนที่เหลือในในในเทอมสองนะคะ ก็มีปัญหาพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้นะคะ